สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูเก้าอี้นั่งพื้นแบบญี่ปุ่นที่ปอยเพิ่งจะสั่งมากันค่ะ อันนี้ปอยตั้งใจจะมานั่งทำงานที่พื้นคู่กับโต๊ะญี่ปุ่นนะคะ มาเปิดดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะปอยสั่งมาเป็นสีเทาควันบุหรี่นะคะ เก้าอี้นี้ก็ราคาไม่แพงค่ะ ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ สำหรับตัวเก้าอี้อันนี้จะสามารถปรับได้หลายระดับเลยนะคะ ระดับนี้กำลังนั่งสบายนะคะ ถ้าเกิดอยากปรับระดับใหม่ก็ให้พับลงมาให้สุดค่ะ ก็จะกางออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ปรับระดับที่ต้องการได้เลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะมาจัดเป็นมุมนั่งทำงานที่พื้นให้ดูกันนะคะ เอามาจัดมุมนั่งทำงานที่พื้นแบบนี้แล้วก็ดูน่านั่งทำงานมากๆเลยนะคะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ